สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่านำโชค วันนี้วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พา เอฟ ซี พาท่านผู้ชมครับ ออกเดินทาง ทุกวันนะพี่น้องเอ่อมื้อนี้พาเดินทางมาหาครูบาวัดป่านะครับ พามารับชมครับ งวดวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ จะพามาถามนำนะครับผมว่าปู่อยู่ป่าช้านะครับ เพิ่นเน้นย้ำตัวใด นะครับท่านผู้ชมแอบมาหาครูบาต้องงวดแล้วนะพี่น้องนะปู่อยู่ป่าช้าให้แล้ว นะครับให้ต้องงวดแล้ว นะครับมื้อนี้พาเดินทางนะผมโค้งสุดท้ายพี่น้อง นะครับ เดินทางมา อ่า ให้ครูบาเพิ่นเน้นเพิ่นย้ำให้เนาะพี่น้อง มาหอดมาถึงแล้วท่านผู้ชมนะครับจังเข้าไปกราบนมัสการครูบาวัดป่าน้ำกันได้อพี่น้องเด้อ นะครับจังเข้าไปชมเข้าไปฟังน้ำกันนะพี่น้อง เอ่อหาได้โชคนะพี่น้องงวดเขาก็มีนะครับงวดบ่เขาก็มีนะครับผมบรรยากาศร่มรื่นพี่น้องเข้ามาในนี่นะครับต้นไม้เยอะ นะครับบรรยากาศร่มรื่นนะครับผม วันนี้วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันแม่นะพี่น้องบ่าวเฒ่าขออวยพรให้คุณแม่นะผม ทุกท่านนะผม เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่านำโชค นะให้คุณแม่สุขุสุคนนะครับผมสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อนะครับคุณแม่ทุกท่าน นะผมปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับอายุมั่นขวัญยืนนะครับเป็นลมโพลมไส้ให้ลูกให้หลานนะครับคิดหวังสิ่งไหนขอให้สมปรารถนาสู่สิ่งสู่อย่างเด้อพี่น้องเด้อ นะครับให้เฮงๆให้ร่ำให้รวย นะผมเออ นะครับ ให้อยู่เป็นลมโพลมไส้ของลูกของหลาน คุณแม่ทุกๆท่านนะพี่น้องเนาะ วันนี้วันแม่นะครับ <laughs> และก็ให้ได้โชคให้ได้มานให้เฮงๆเอานะครับ อ่า เดี๋ยวเขาไปกราบนมัสการครูบาวัดป่าน้ำกันนะไปชมไปฟังน้ำกันนะครับผม ท่านผู้ชมนะผม สาธุบุญกับ เอฟ ซี นะครับผม ครับ ปู่ปะขาวต้นโพใหญ่นะพี่น้องครูบาเพิ่นว่านะครับ มีคนได้โชคนำปู่เพิ่นได้โชคนำพี่น้องนะปู่นำไปบอกได้โชคฮอดบ้านพี่น้องนะเพิ่นเอามามาถวายปู่ นะครับเอาสาธุนะพี่น้องเนาะ นะเพิ่นเอามามาถวายปู่ท่านผู้ชม นะครับ เอฟ ซี เพิ่นว่าอยากเบิ่งด้านข้างหลังคาคุ้มคุ้มอยู่เด้อพี่น้องเด้อนะครับคุ้มไปถึงด้านหลังนะครับพี่น้อง นะครูบาเพิ่นว่าบ่ต้องบ่ต้องเอาอันเก่าออกนะครับท่านผู้ชม อ่านะครับด้านหน้ากับปูนี่พี่น้อง นะครับปูนะครับเวลาเขาจะมาไหว้มาหยังพี่น้องมีที่นั่งหลบแดดหลบฝนหลักกหลังคากับคุมแดดคุมฝนอยู่เด้อพี่น้องเด้อนะครับ เอฟ ซี เพิ่นทางว่าอยากเบิ่งว่าอ่าคุมมาบ่ยาวไปพี่น้องยาวไปด้านหลังเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อหลังคายาวไปด้านหลัง นะครับท่านผู้ชมอ่านี่แหละครับ อ่า เพิ่นได้โชคนำอ่าเพิ่นว่าครูบาว่า ปูนำไปให้โชคฮอดบ้านนะครับเพิ่นได้โชคเพิ่นเลยได้เอามามาถวายนะครับผม กราบนมัสการครับครูบาครับ
กราบนมัสการเจ้าค่ะ
ว่าอ่า
อ่าท่านผู้ชมนะครับวันนี้วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะพา เอฟ ซี พาท่านผู้ชมครับเดินทางมาหาครูบาวัดป่า นะครับให้ครูบาเน้นย้ำให้นะครับแล้วก็จะพามาถามปู่อยู่ป่าช้านะครับปู่เน้นมาตัวใดได้อพี่น้องเด้อนะครับงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ปู่เพิ่นมาอีกบ่ครับผม
มามาคือเก่า
อ๋อปู่เพิ่นมาอยู่ ครับ
มาก็บ่เพิ่นก็บ่ว่าได้เด้อ
ครับ
บ่ได้คุยกันเรื่องนี้ซ้ำคุยกันเรื่องอื่นบ่
อืม อ่า ครับ ก็ยังเป็นตัวเก่าที่ปูฝันตรงวดที่ให้ตรงวดบ่ได้ฝันแม่นบ่ปูบ่ได้ฝัน
แม่น เออเพิ่นเราบ่ค่อยฝันดอก
อ่า
เราบ่ค่อยพระรุ่นนี้บ่ฝันดอก
ครับที่เพิ่นให้ตรงวดเพิ่นบ่ได้ฝันเด้อพี่น้องคือคือเพิ่นได้ยินเสียง เพิ่นว่าผีอยู่ป่าช้านะครับมาซิมใส่หูแม่นบ่ครับ
แม่น
อ่า
รูปแบบแต่ละวัดมันบ่คือกันดอก
ครับ อ่านะครับเพิ่นมาซิมใส่หูมาบอกใส่หูเด้อพี่น้องปู่อยู่ป่าช้า โอ้ งวดนั้นของเพิ่นก็เข้า งวดได้เข้าตรงๆ
ที่หก
สี่หกตรงๆนะครับเนาะ สี่หกหลักกมาเพิ่นให้หกสามให้ล่าง
อ่า
มันเพิ่นออกสองหกบ่ได้ลด
มาให้หนึ่งหาพอ
แล้วมัดงวดหนึ่งหานี่ลดให้แต่หนึ่งสี่พี่น้องบ่ได้ลดศูนย์หาให้แต่ว่าบอก เอฟ ซี อยู่ถ้าลดตัวหน้าศูนย์หาหาศูนย์เด้อ
แม่นนี่ก็เอ็ดเอานี่เฮาก็เฮาก็เฮ็ดให้แล้วเด้
อ่า ครับ อ่าเอางวดนี้เพิ่นที่เพิ่นว่าผีมาห้องบอกตัวงวดตัวใดครับ
นี่ศูนย์อันสองเก้านี่นะ
สองเก้าพี่น้อง
แล้วก็บ่บ่มาอีกเด้ บ่มาแล้วเจ้าจังบ่ว่าได้เด้มิด
ครับ
มิด ตอนนี้มิด
อืม
ให้ปู่อยู่อยู่บ่ผม
อ่า
มิดเด้
อ่าท่านผู้ชมที่ปูให้ปูอยู่ป่าช้าสองเก้าด้วยพี่น้องเด้อ นะครับ ปู อ่ากระลดลดหนาลดหลังให้พี่น้อง สองเก้ากับสองแปดนะครับกับหนึ่งเก้ากันไว้ให้
เออเฮาฉลาดแต่บัด
อ่า <laughs> นะครับผม
บ่พลาด
เออ เอาแล้วคู่บาเนี่ยครับผมฝันดีบ่ครับหรือจังได
โอ้ยมันก็ดีแล้ว
คือว่าคือว่าคักแท้
คักแล้ว
เออ
มันฝันดีเลย
โอ
ฝันฝันดี
้ ที่ฝันตรงงวดฟ้าผ่าเปี้ยง
อุ้ยเปี้ยงเลยเนาะ
อ่า เห็นตัวสีแดงเลย
แดงจึ้งครึ่งเลยเนาะ
แดงจึงครึ่งเลย
อย่างไหมมันก็แดง
อ่า
อย่างต้นเสือก
อ่าฟ้าผ่าอย่างต้นเชือกพี่น้องฟ้าผ่าต้นเชือกความฝันคู่บานะครับ
อ่า ไปเอาอันนั้นไปเอาเอา กาบต้นเสือกน่ะมาสิมาแช่น้ำให้เณรอาบนะเณรเป็นตุ่มอีสุกอีใสนะ
ครับ บาดฟ้าผ่าต้นเชือก
บ่ได้พาเอาซ้ำ ฝนตกลิ้นผัดฟ้าเปี้ยงลงมาเปลือกไม้มันก็สีกวากออกมา
ครับ
สีกวากขาวจนพูนเพิ่น น้ำ อย่างมันเลยย่อยออกมาเป็นตัวเลข
ครับ
แดงจึ้งครึ่งเลยหนึ่งห้า
หนึ่งหาพี่น้องโอ้
<laughs> เห็นคักแท้
โอ้โอ้โอ้พี่น้องโอ้
แต่นี่เดี๋ยวโคโลปกอยู่
ถึงกับต้องห้องแล้วพี่น้องหนึ่งหา
บัดนี้
หาหนึ่งกับตัวไว้นํ
เออ เออกลับเวียน
จังใดบัดนี้คือว่าฝันดีคักแท้บัดนี้ครับ
ได้ เฮ้ ฝันวันที่สิบเอ็ดนี่
ครับ
ฝันว่า ไปอัน
ฝันเมื่อคืนนี่ตอนวันที่สิบเอ็ดนะ
วันที่สิบเอ็ดนี่นะได้เขียนเห็น
ครับ
ที่สิบเอ็ดฝันนั่น นี่ฝันเห็นมียิ่งมียิ่งแล้วถือป้ายอยู่ในหลุม
ครับ
ในหลุมคือคือหลุมระเบิดนี่ไหม
ครับ
อันอยู่คือคือจังหลุมระเบิดเราก็ลงไปเห็นแต่เห็นแต่ข้อกับชูมือเอาป้ายสู้มา
สู้ไปครับ
สู้ป้าย
อืม
เด้เขียนจังซี่ล่ะ
อืม อืม เอาใส่ครับ เขียนให้
เขียนเขียนจังซี่ล่ะ
เขียนเขียนหนังสือเลย
ป้ายเออเอาใหญ่แท้
เพิ่นไอ้ผู้ยิ่งสู้ไปอยู่ในหลุม
แม่น
โอ้ เขียนวันนี้ เขียนมาก่อนห้าศูนย์สองห้า
เออให้เขียนจังซี่ล่ะ
แล้วก็เขียนนี่หนึ่งห้า
อ่า
โอ้
เขียนเขียนแบบนี้เลย เขียนสู้ไปแบบนี้เลยเอาตัวเก่าเลยครับหาศูนย์กับสองห้านะ
อืม อ่า นั่นแหละ
อ่า
บ่เข้าใจก็จักสิอันนั้นเขาเหลียวไปก็เห็นเห็น
สู้ไปเลย
เห็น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 แต่ข้อน่ะกับมือยื้อยื้อยื้อขึ้นมา
เอา บ่เป็นเพิ่นไม่ย้ำให้แล้วบ่ครับหนึ่งห้าเนี่ย
หน่วยจักแล้ว
หาศูนย์กับสองห้าจังไดครับนี่
จักแล้วเขาเขียนจังซี่เด้
ผู้ยิงสู้ไปเลย
ตัวหนังสือน่ะงามงาม
เขียนจังสี่พร้อม เขียนในป้ายเขียนในป้ายจังสี่พร้อม
เออเขียนเออเขียน เขียนจังซี่ล่ะ
โอ้
เขียนจังซี่ล่ะ
อืม ครับ
ส่ำนี้ล่ะ
เขียนซ้ำนี้
อืม
ครับผม
แต่หากบ่ฮู้ว่ามันหมายความว่าจั่งใดแต่อ่านแล้วเนาะชัดคม
ครับ อืม เอานะครับท่านผู้ชม
เขียนแบบนี้เด้อันนี้เราก็บ่ฮู้เด้
บัตรคู่บาจะเน้นตัวใดล่ะครับคู่บา
โอ้ยก็เน้นตัวนี้แหละ
หนึ่งหา
เออตัวแดงจึ้งครึ่ง
หาศูนย์สองหานี่ลงให้ เอฟ ซี เพิ่นอยู่บ่
มันมันสิออกอยู่บ
ตัว่เก่าด้วยล่ะครับผม
ก็เบิ่งเอา
ตอนนี้เนี่ยคักขึ้นหนึ่งหา
อืมมัน
โอ้
อัน
มาย้ำให้คักดิเนี่ย
ก่อนว่าซั่น
อืม
ก่อนบ่บากบ่เว้าได้ยืนถือถือจังซี่
ก่อนจะบอกว่างวดก้อนบ่ครับงวดก้อนหาศูนย์สองหาบัตรงวดนี้หนึ่งหาจังสิบ่
บ่เฮาบ่ฮู้เฮาบ่ฮู้ มันมันบ่มีคำเว้าบ่มีคำอธิบาย
แต่ว่าเขาเขียนไว้ก่อนความหมายนะครับผม
นะ แม่น เฮาเฮาเฮา
ความหมายจะว่างวดก้อนนี่หาศูนย์สองหางวดนี้งวดนี้จะเป็นหนึ่งหาบ่จังใดอืม
เออแล้วหนึ่งห้ามันไปตกกับตัวนั้นอยู่แล้ว
เออกับที่ป่าพาเปียง
แม่น
โอ้
อยู่อยู่ในหลุม
เอา หาศูนย์สองหากันนะครับเนาะ
หึ
อืม
มันสิออกอยู่บ่หรือว่ามันสิเขาขอว่าก่อน
ก่อนก่อนก็คืองวดที่แล้ว
นี่บ่แน่เด้เนาะ
อืม
เขียนเป็นก็บ่เสียหลายดอก
<laughs> หาผู้มักตัวเก่า
อือจักแล้วเขาเขียนจังซี่แต่มันบ่มีคำอธิบายบ่มีเนื้อหาสาระหยัง
เออ อ่า อ่า คือว่าเห็นในป้ายที่ผู้ยิ่งอืม
เออ ส่ำนี้ล่ะเฮ็ดแบบนี้ล่ะ
ครับผมโอ
ก็เลยเขียน้เขียนเว้น
ก็เลยเขียนไว้
แม่น
ครับแล้ว
เพราะว่ามันจื่อได้เด้
ครับแล้วครูบาเน้นๆตัวใดครับผม
โอ้ยก็เน้นตกวงกลมมาแล้วแม่น
หนึ่งหา เอาพี่น้องหาศูนย์สองหากันได้พี่น้องเด้อตัวเก่าดอก
อืม
อืม
หรือความหมายน่ะก่อนหลังบ่หรือจั่งใด
ก่อนก็คือความหมายจะเพิ่นจะบอกเขาใจว่างวดที่แล้วบ่ครับออกหาศูนย์สองหางวดนี้งวดนี้หนึ่งห้าบ่เออพี่น้อง
อืม เขียนจั่งซี้ล่ะ
<laughs> ครับ
อืมเขียนเขียนมันบ่มีคำแปลคำหยัง
อืม ครับ
มันบ่มีอธิบายหยังแล้วก็บ่ได้เว้าได้คุยได้จาหยัง
ครับ
เหลียวไปเห็นซื่อๆ
อ่า
อยู่ในหลุมเห็นแต่ข้อกับมือชูขึ้นมา
ถือป้าย
แม่น
ครับผม
หลุมบักใหญ่นะ
อืมเอาพี่น้องบาทนี่นะครับ มามื้อนี้ก็มาย้ำเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมปูอยู่ป่าช้านะครับปูบ่ได้ว่าบ่ได้บอกหยังเพิ่มเด้อพี่น้องเด้อนี่ปูอยู่ป่าช้านะครับที่ว่าปูให้ตั้งแต่ตองวดนะครับ อ่าอยู่ป่าช้าเด้อพี่น้องนะครับปูมาหาครูบาวัดป่าปูว่า ผีนะครับมาซิมใส่หูมา
มันพระมันพระสำเร็จตรง
มาบอกใส่หูนะครับตั้งแต่วันพระตองวดเลยสองเก้า นะครับ อ่าบ่าวเฒ่าครูบาก็เลยว่าเอาเขียนรถหน้ารถหลังมาให้กันหนึ่งเก้ากับสองแปดรถสองเป็นหนึ่งรถเก้าเป็นแปดพี่น้องก็เลยเป็นหนึ่งเก้าสองแปดตัวกัน อันนี้ครูบาวัดป่านะครับแล้วก็ปู่อยู่ป่าช้าพี่น้อง อันนี้ปู่อยู่ป่าช้านะครับผมอันนี้ครูบาวัดป่า ครูบาวัดป่าฟ้าพาเปี้ยงพี่น้องนะครับ อ่าเห็นตัวสีแดงเลยนะครับยางไม้
ยางไม้มันย่อย
เป็นสีแดงเลยหนึ่งหา นะครับแล้วก็มาฝันย่ำเมื่อคืนนะครับวันที่สิบเอ็ด
แม่น
อ่า ฝันว่าผู้ยิ่งยกป้ายอยู่ในหลุม นะครับ เขียนว่ากรกรหาศูนย์กับสองหาแล้วก็นี่หนึ่งหา
แม่น
นะครับแต่ว่าครูบาก็เน้นหนึ่งหาหาหนึ่งแหละพี่น้อง หาผู้ใดมักตัวเก่าหาศูนย์สองหา นะครับแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อ นะครับ
เพื่อมันเป็นปริศนาเนาะ
ครับ
มันหยังก็เกิดขึ้นแม่นเฮามันเฮาก็มาเฮ็ดจั่งซี้เฮาก็
หามาตัวเก่า อ่า ครับ
เฮาก็ว่าไปตามนี้
อ่าเอาแคปหน้าจอท่านผู้ชมนะครับผม ครูบาย้ำให้แล้ว นะครับ
ตัวเดียวนั่นล่ะน่ะ
โอ้ยกป้ายบอกแต่ว่าขายมักตัวเดียวขึ้นหนึ่งหาหาหนึ่ง
อุ้ยก็หนึ่งห้าโคโลโปกห้าหนึ่งหนึ่งห้า
อื ม
ห้าหนึ่งพร้อม
หาหนึ่งหนึ่งหาเอาตัวนี้เลย
เออ เน้นหนึ่งห้า
หนึ่งหาเน้นหนึ่งหาได้พี่น้องได้อครูบายังเน้นตัวเก่าตัวเดียว
แม่น ตัวเดียว
เออ
ตัวนั้นมันเห็นในหันซื่อๆก็เลย
เห็นในป้าย
แม่นแม่น
ครับก็เลยเขียนให้พี่น้องนะครับเขียนให้บ่มัก
งวดก่อนก็คือบ่มายกให้จั่งซี้
เออ
เนาะ
เอองวดก่อนหายกให้สิจังพูดแล้ว
อุ้ยก็คักแล้วเนาะ
เออ เอาเน้นคักๆขึ้นหนึ่งหานะครับเนาะ
แม่นแม่นแม่นเม็ดเดียว
เม็ดเดียว ปูอยู่ป่าช้ากับสองเก้าเม็ดเดียวนะครับปูอยู่ป่าช้าถ้าตัวกันก็คือหนึ่งเก้ากับสองแปด นะครับครูบาวัดป่านะครับผม หนึ่งหานะครับแล้วก็ที่ฝันที่เห็นในป้ายเพิ่มก็คือหาศูนย์กับสองหาเน้นตัวเดียวขึ้นหนึ่งหา
แม่น
เอาพี่น้องเป็นแนวทางได้ท่านผู้ชมเด้อ ถ้ามักถ้าชอบถูกใจตรงใจจังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ท่านผู้ชมนะครับบ่มักบ่ชอบเบิ่งซื่อๆนี่แหละ นะครับกราบขอบบุญขอบคุณปู่อยู่ป่าซาพี่น้องกราบขอบบุญขอบคุณครูบาวัดป่านะครับผม
เออเอาสาธุ
สาธุครับสาธุขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านด้วยพี่น้องเด้อนะครับให้โชคให้มานพอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ